คุณสายตาดีแค่ไหน ดูออกกันไหมว่ามีเลขอะไรซ่อนอยู่ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ หมอแว่นตาขอท้าให้คุณ หาตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในรูปดังต่อไปนี้ ขอบอกเลยว่าถ้าใครหาเจอเทพมากๆ แต่ก่อนไปเล่นอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดกันก่อนนะ เริ่มกันที่รูปแรก เห็นเลขอะไรคะ เฉลยมันคือเลข 501 มาต่อกันรูปที่สอง เห็นเลขอะไรเอ่ย เฉลยคือเลข 739 ทายถูกกันไหมคะ รูปสุดท้ายโหดสุด ใครเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างนะ เฉลยคือเลข 416 ใครตอบถูกกันบ้างเม้นบอกกันหน่อย ส่วนใครที่มองไม่เห็นตัวเลข สามารถเข้ามาปรึกษาปัญหาสายตา หรือเข้ามาใช้บริการตรวจวัดสายตาฟรีได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาเทียนดัด ร้านอยู่ตรงข้ามกับอนามัยบ้านใหม่ในซอยเทียนดัดค่ะ